ดาวความคิด ดาวความฝัน ใครคนไหนจะเก่งกว่าใครในดาวคอมพิวเตอร์
ใกล้เข้ามาแล้วตื่นเต้นจังเลยจ้ะ
ตื่นเต้นอะไรเหรอครับ
ก็การแข่งขันระดับโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยไงจ๊ะ ซึ่งก็คือการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกด้วยล่ะ
เห็นว่ามีเว็บไซต์ ไอ โอ ไอ สองพันสิบเอ็ด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ให้ทางบ้านได้ติดตามการแข่งขันด้วยนะครับ
ใช่จ้ะ และยังมี Facebook ของ ไอ โอ ไอ ไว้สำหรับแจ้งข่าว และให้ผู้แทนประเทศต่างๆ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะ
และยังได้ข่าวว่าในงานมีการแสดงนิทรรศการด้าน ไอ ที ที่เด็กไทยไปได้รางวัลชนะเลิศระดับโลกและระดับประเทศมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เช่นการประกวด เอ็น เอส ซี ของ เนคเทค หรือ RoboCup ของทีมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และอีกมากมายเลยค่ะ
ถ้าผู้ปกครองท่านใดสนใจสามารถพาเด็กๆไปร่วมดูงานนิทรรศการผลงานของเด็กไทยได้ที่การแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกในครั้งนี้เลยนะครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี